ยายกินได้เปล่า
กินได้
กินได้ขอบคุณค่ะ
แต่อยากอยากจะนาให้ถูกนะให้ถูกมันด้วยนะ อะไรนี่
อร่อยจังเลยค่ะ
เปรี้ยวไหม
ของพี่พลอยอร่อยไหมคะ พี่พลอยยายชิมด้วย ยายชิมด้วยนะ ขอบคุณค่ะโอ้ยมีหลานสาวสองคนค่ะ
นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวไม่มี
เอ้าเหรอ
นมเปรี้ยวไม่มีมันไม่ได้กินแบบนี้
โอเคถ้านมเปรี้ยวไม่มีหนูก็ต้องกินแบบนี้ใช่ไหม
ครูตะกะคอส
เอาไหนฉันจะคลอดเหรอลูก นมเปรี้ยวไม่มีหนูกินน้ำอะไรวิตามินซีเหรอ
วิตามินซี
น้ำมะนาวแล้วเนี่ยน้ำ
น้ำ
วิตามินซี
มันมีชีใจ
หวานชื่นใจ หวานชื่นใจไหม
ให้อยากกินข้าวหมดแน่นะจะกินหมดเลยนะ
อ่ะ อ่าค่ะ
กิน
เอ้ยกันเดี๋ยวเลยล่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
แต่หนูนี่มันเปรี้ยวจังเลย
ว้าย
นี่มันเปรี้ยว
เอามันเปรี้ยวมะนาวเหรอลูกส้มแล้วน่ะ
อันนั้นมันมะจี
หรอ โอ้ชื่นใจจังเลยโอ้ย จะหมดแล้วอ่ะเพชรกินเก่งจังเลยอ่ะ
มันไม่หมดมันเสียเฉย
เหรอ มันเสีย <laughs> มันไม่หมดมันเสียเฉยๆมันเสียไปไหนอะลูก มันเสียเข้าท้องหนูเหรอ ฮะ
อืม
โอ้โห
จะถึงไฟฟองฟองเสีย
ไหน
พอควายขึ้นใหญ่พอควายขึ้นใหญ่พอควายชนะ
อ๋อพ่อชนะ โอ้โหเพชรหมดแล้วว่ะ
ของของพี่พลอยของเพชรของพี่จะกินอ่ะ
โอ้โห วิตาเด ซีสองร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่จะกินแบบนี้
วิตามินเลมอนวิตามินซีจ้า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 
พี่แจนพี่แจนพี่แจนอยากกินเหมือนในพี่พลอย
เอาแบ่งให้น้องป่ะลูกอ่ะแบ่ง
เทเทไว้เบานะ
เบาๆนะเบาๆนะ
เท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 
พอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอเคอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเลอะ
โอ้
เออ
พี่เพชรเก่งเก่งกินเก่งจังเลย <laughs> มีอะไรก็แบ่งกันกิน
อาสดชื่น
โอ้ สดชื่น พลอยสดชื่นไหมลูก โอ้
เทให้น้องหน่อย
ว้ายที่อีกแล้ว
ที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 เบาๆเทพอ
พอพอมันจะหล่นใส่ยาย
พอแล้วพอแล้วแล้ว ไอ้จันเสียอะไรอ่ะ
เสียงเครื่องบินนะคะ เครื่องบินจรวดป่ะ จรวดอยู่บนฟ้านะ
ไหน
ฮะ
ตำรวจอยู่ไหน
ตำรวจเหรอ ตำรวจอยู่บนฟ้าไงลูก
โอ้ยอีกแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว <laughs> เทียใช้ขวดจ้ะ พอแล้ว
พอแล้วเดี๋ยวมันเลอะ
เดี๋ยวมันเยอะแล้วแหละเธอนั่นแหละกินหมด พี่พลอยยังไม่หมดเลยคนนี้หมดแล้ว
นี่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 
หมดแล้ว เอาให้เขาตัวเองหมด
นี่
พอแล้วจ้า
เอา มากินหมดยังไงเพชรเพชร
หมดแล้วลูก
ต้องซื้อใหม่ก่อน
ชื่อมาอีกแล้วเหรอบอกบอกใครซื้อมาให้โอ้ยอยู่เทใส่ยาย ให้ตาเล่ไปซื้อใหม่เลยเซเว่นเหรอเมื่อวานหนูไปซื้อของมาตั้งเยอะขอบคุณนะคะคุณคุณป้าหรือคุณน้าอะไรไม่รู้ฝากกับพี่คณิงนะคะพี่คณิงสองพันก็เลยไปซื้อบิ๊กซี <laughs> ไปซื้อของเล่นอะไปซื้อหลายอย่างเลยขอบคุณนะคะไปซื้อของกิน
มันเป็นนี่ก็สีอย่างไม่ตื้อเลย
เออโอ้ยรถใส่แขนข่อย เออระวัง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 ถ้าหมดแล้วหนูก็นี่เอาโยนใส่ตรงนี้นี่วางไว้ตรงนี้แล้วค่อยเอาขยะไปเก็บเอาลงไปตรงนี้เอาลงไปตรงนี้ โอเคเราพักผ่อนแป๊บนึงเราก็ออกกำลังกายต่อ อ่ะลงไปโอเค
ขอบคุณจะพอแล้
เอาแล้ว
ว แม่เป็นใครทิ้งขยะ
อุ๊บ อ่ายายน่ะทิ้งให้
แม่เป็นใครทิ้งขยะ พอนี่แหละ
เบิ้งซกผมข่อยโหลดพวกเจ้าเบิ้ง <laughs> เอาตรงนี้เหรอ
ก็จีบนะโอ้โอ้โอ้ไปเลยละมันเลยละ
เอาตรงไหนดี เอาตรงนี้นะ เอากระโดดเหมือนเดิมนะ ไปกระโดดให้เพื่อนเบิ้งไปกระโดดให้
น้องไปมึงได้
เออ ทีละดีทีละดีทีละดี
เดี๋ยว
ทีละดีทีละดี เอากระโดดสูงเลยเอา เอาใครกระโดดสูงกว่ากันอ่ะ อ่ะสมมติว่ากระโดดขึ้นสูงๆนะเอาทีแรกยายจะทำอย่างนี้อ่ะกระโดดกระโดดให้ถึงตรงนี้นะอ่ะนี่นี่นี่เอาหัวให้ชนตรงนี้เอาหัวหนูให้ชนตรงนี้เอาหนึ่งสอง เลยเอาเอาพลอยต่อโอ้พลอยไม่ถึง <laughs> เอาใหม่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 ไม่ถึงไม่ถึงให้หัวชนตรงนี้ เอาไม่หัวเอาหัวเนี่ยเอาหัวชนเอาหัวไม่ใช่เอาคางเอาหัวเนี่ยนี่ นี่หน้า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 อันนี้หัวนี่หัวหัวอยู่ตรงนี้หัว นี่อ่ะชนชน อ่ะ อ่ะชนพี่ไว้ มา อ่ะมาให้ยายทำให้เดี๋ยวยายจะทำให้ อ่ะดูนะ อ้าวหัวชนตรงนี้ โอ้โหถึงเอาพี่พลอยถึงไหม พี่พลอยไม่ถึง พี่พลอยไม่ถึง พี่พลอยถึงแล้วเอาขึ้นอีกนิดนึงเอาให้ถึงนะ ให้ถึงไม่ถึง ไม่ถึงกระโดดกระโดดขึ้นไปให้ถึง ว้ายโทรศัพท์ยายกระโดดเลย โทรศัพท์ยายสิกระโดดอ่ะพวกเธอไม่กระโดดเลยเอาใหม่ เดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้ก่อน
หนูก็นี่หนูก็
ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน
ให้หนูก่อนให้หนูก่อนให้หนูก่อน
ให้หนูก่อนเหรอ
ให้น้องไปก่อนให้น้องเพชรก่อน
โอเคโอเคพร้อมกันพร้อมกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวยายให้พร้อมกัน โอ้ยายตั้งไว้ไหนเนี่ย แต่ก่อนมันไม่เห็นกระโดดเลย เอาตรงนี้ก็ได้อ่ะ มา อันนี้
ยาย
อ่ะทีละคนสิอ่ะเข้าแถว เข้าแถวอ่ะนับหนึ่งด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบ
โอเคอ้าวคนนี้กระโดดก่อนนะให้ถึงตรงนี้นะ โอ้ถึงแล้วพี่พลอยถึงอ่ะเพชรเพชรถึงอ้าวขึ้นสูงอีกนิด อ้าวไม่ถึงเอาให้สูงนะเอาให้ถึงนะเอาให้ถึงนะ เอาให้ถึงนะ เร็วเร็ว หนึ่งสอง
เร็ว
ขี้โกงนี่หว่า ขี้โกงเนี่ย
ให้หนูให้ให้หนูก่อน
ไม่ถึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง โอ้ยเอาอีกแล้วเพชร โอ้โห
แต่ดูนี่
เพชรอย่าไปยุ่งกับโทรศัพท์ใหญ่สิลูก
เพชร